ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ สถานีชุมทางศรีราชานะครับ วันนี้ก็มาถ่ายเจ้า QSY นะครับ ล็อต2และล็อต3นะฮะที่มาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ ตอนนี้ล็อต2ก็กำลังทำการทดสอบ ลากสินค้านะครับ จาก ICD ลาดกระบังมาแหลมฉบังนะครับ นี่ครับโฉมหน้า เจ้าล็อต2แล้วก็ล็อต3นะครับ น้อง QC นะครับฉายา เจ้า QSY หรือ หลายๆคนชอบเรียกว่า อุลตร้าแมนนะฮะเนื่องจากว่าสีก็ คล้ายๆเจ้าอุลตร้าแมนนะครับ นะฮะ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ 5226 นะครับ ตอนนี้ ทางบริษัทประเทศจีนก็ได้ส่งมอบรถให้ครบทั้ง50คันแล้วนะ ตาม สัญญาที่ว่าจ้างสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินชมนะครับว่า เจ้า QSY ล็อต2ล็อต3นี้ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเพราะว่าล็อตแรก เราไม่ได้ใกล้ชิดกันขนาดนี้นะ ถือว่านี่เป็นครั้งแรกของผมนะที่มาใกล้ชิด นี่ครับจะเป็นป้าย nameplate นะครับบอก ชื่อบริษัทที่ผลิตแล้วก็ ปีที่ผลิตนะครับ ถ้าเป็นล็อตแรกก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ปี 2022 จะเป็นปี 2021 นะครับ คือผลิตล็อตแรก ตัวนี้ก็จะเป็นถัง บรรจุทรายนะครับ กันห้ามล้อลื่นนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังลม แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ถังบรรจุเชื้อเพลิงหรือว่าถังบรรจุน้ำมันนะครับ บรรจุได้ถึง 4,500 ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังพักน้ำนะครับ นี่ครับภายในด้านในเครื่องยนต์นะครับ ก็เจ้า QSY ก็จะเป็นเครื่องยนต์ MTU นะฮะ นี่ครับ พัดลมที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะมี2ตัว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่การรถไฟนั้นได้ สั่งซื้อหัวจักรใหม่ๆมาแทนหัวจักรเก่าๆนะ อันนี้ก็จะต่อขอพ่วงแบบธรรมดานะครับ ไฟก็จะเป็น เฮดไลท์นะฮะ แล้วก็จะมีตัวกล้องวงจรนะครับนี่ พาชม QSY นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลข5228นะฮะ ล็อต3นี้ก็มาถึง ประเทศไทยเมื่อ กลางสิ้นเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณปลายเดือนมกรา ตอนนี้ก็จอดน่าจะครบทั้งครบ30คันนะครับ ที่จอดอยู่ชุมทางศรีราชานะครับ นี่ของใหม่ๆก็ย่อมดีเสมอนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะมีข่าว รถจากล็อตแรกนะครับที่เสียบ่อยนะ ก็น้องๆบรรดาเหล่าล็อต2ล็อต3ก็จะมาแทน พี่ๆล็อตแรกนะครับ เพราะว่าล็อตแรกนี่ก็ใช้แบบสมบุกสมบันนะ ขึ้นเหนือลงใต้ทำขบวนตลอดนะไม่ได้พักเลยนะ อันนี้เป็น5246นะฮะ เป็นล็อต3นะครับ
นี่ไปไหนแล้วเนาะ
ตอนนี้ผมก็มาอยู่เจ้า QSY คันที่ 6 แล้วครับ นี่ครับ 5241 แล้วก็ 5242 โอ้โห เซกสวยติดกันเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ ก็ ชุมทางศรีราชาอยู่ห่างจาก สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงเป็นระยะทาง 130 กว่ากิโลเมตรนะครับ อันนี้ 5248 ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น โบกี้ปั้นจันนะครับ จอดอยู่นู้น เราจะเดินไปนะครับ อันนี้เลขท้ายลง8ครับ 5248 แล้วก็ 5238 นะ โอ้โห เลขสวยงามครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอาไว้คอยปัด หินปัดอะไรที่อยู่บนรางนะครับ เนี่ยฮะตัวนี้ ส่วนตัวที่เป็นคล้ายๆกระบอกที่อยู่ใต้ล้อนั้นจะเป็นตัวปล่อยทรายนะครับ เพื่อ กันล้อลื่นนะครับ เวลารถขึ้นเขา ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าทดสอบเร็วก็ มาช่วยแบ่งเบาภาระรถจักรเก่าๆได้นะ อันนี้จะเป็น 5247 นะครับ
มิถุนา
นั่นมันก็จะมี QSY จอดอีกคันนะ
อีก4 เดือนมันก็จะครบปีแล้วนะ นี่เกินแล้ว
ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวมา ได้คร่าวๆนะครับว่าทาง ICD ลาดกระบังก็จะขอรถจาก QSY นะครับมาช่วย แพนด้านะครับทำขบวนรถสินค้านะ เป็นจำนวน 10 คันนะครับ ตามข่าวที่ได้ยินมานะ ก็ เท็จจริงประการใดก็ รอฟังข่าวได้นะครับ อันนี้ 5244 แล้วก็ 5239 นะ ช่วงนี้ก็กำลังมีการทดสอบ QSY ล็อต 2นะครับ นี่นะครับเป็นใบ ตรวจเช็คนะครับ เป็นภาษาจีนผมก็อ่านไม่ออกนะ น่าจะเป็นใบประกันหรือใบตรวจเช็คอะไรสักอย่างนะครับ ของทางบริษัทจีนนะครับ ที่เจ้า 5245 นะครับ
มองหันกลับไปอีกทีต้องวิ่ง ไอ้
ก็รถจาก QSY นะครับทำความเร็วได้ สูงสุดอยู่ที่ 120 กิโลเมตรครับ แต่เอาจริงๆแล้วทาง รถไฟบ้านเราก็วิ่งได้เต็มที่100กว่านะ ไม่ถึง 120 หรอกครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า เขตทางด้วยแล้วก็สภาพข้างทางนั้นมีบ้านคนนะ อันนี้ 5243 ครับ ด้านนู้นก็จะมี เจ้าแพนด้านะครับ รุ่นพี่ของ QSY ตอนนี้ล็อตแรกนะครับ QSY มีอยู่ 3 คันครับที่ กำลัง ซ่อมบำรุงอยู่ก็เป็น QSY 5208 นะครับ 5217 แล้วก็น่าจะ 5216 นะ อันนี้หมายเลข 4243 นะครับไอ้5243 นะ แล้วก็ 5236 คันนี้เป็น 5249 นะครับ ลองคันสุดท้าย ก็พาชมไปแค่นี้นะครับ ก็น่าจะจอดครบ 30 คันนะครับ บริเวณนี้ QSY ก็กำลังทำสีอยู่นะ CSR นะครับไม่ใช่ QSY ขออภัยด้วยนะ ก็กำลังปรับปรุงทำสีนะครับ คันนี้ก็จะเป็น5112นะครับแล้วก็5ตอง1นะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณหน้า โรงซ่อมที่ชุมทางศรีราชานะครับ ภายในก็จะมีเจ้าแพนด้านะครับกำลังปรับปรุงทำสีนะ ตอนนี้สี ใหม่ๆก็มีแค่5ตอง1แล้วก็5113นะครับ ที่เห็นภายในห้องกระจกผมเห็นมีการติดกล้องเพิ่มนะ เนี่ยตอนนี้5ตอง1ก็ทำสีเสร็จแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น QSY ที่จอดอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ มีอยู่ด้วยกัน3คันนะครับ5ตอง1 5113แล้วก็5108ที่ น่าจะทำสีเสร็จแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตพี่ๆทีมช่างแล้วนะ ก็ตอนนี้มาถ่ายเจ้า CSR นะครับ ที่ได้รับการปรับปรุงแล้วนะ คันนี้ก็จะเป็น5107นะครับ บริเวณเดียวกันก็จะมี GA นะครับจอดอยู่ คันนี้เป็น GA 4525นะครับ มาช่วยเจ้าแพนด้าทำขบวนนะครับ คันนี้ก็จะเป็น4536นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมนะครับว่า ทำไปถึงไหนแล้วนะครับเจ้า QSY CSR นะครับ นี่ครับด้านในก็จะเป็น พัดลมแล้วก็ห้องเครื่องครับ
นี่คือทำสีเสร็จแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
CSR ครับ รถจาก CSR วันนี้ก็มีอีก3คันนะครับที่ปรับปรุงแล้วนะฮะทำสีใหม่ เป็น5104นะครับแล้วก็5105 5106โอ้โหเรียงกันเลยนะฮะ3คันนี้ ด้านท้ายก็จะเป็น GA นะครับ นี่ครับเจอแล้วนะฮะ QSY คันสุดท้ายนะครับ5250นะฮะ เติมหาตามจนเจอนะ คันสุดท้ายของรุ่นนะครับ ด้านนู้นก็จะมี รถจากฮิตาชินะครับ <coughs> เราก็จะเดินไปดูนะ ขอบันทึกภาพนะ สวยงามครับ <coughs> ก็มาถ่าย บริเวณปลายรางนะครับ ก็จะเป็นรถจักร QSY นะครับที่ทำการทดสอบลากรถสินค้าแล้วนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ฮะ วันนี้ก็มาถ่ายรถ2แล้วก็รถ3นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเจ้า GA 4559นะครับ มาจอด ทำการยานสับเปลี่ยนหรือว่า อาจจะทำรถสินค้านะครับ ช่วงนี้เจ้าแพนด้าก็กำลังทำการปรับปรุงนะ 3คันนี้ก็เป็น ก็ตอนนี้ถ่ายมา เกือบจะถึงปลายคันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีเจ้า QSY 5233 5234 แล้วก็ 5235 นะครับ ที่ได้ทำการทดสอบลากรถสินค้านะครับไปแล้ว <coughs> ด้านหลังผมก็จะเป็นเจ้า GA นะครับ GA 4559 นะครับ นี่ครับ เป็นระฆังของ GA นะครับ แบบอเมริกันนะฮะ ที่นับวันจะหายากครับ มีน้อยนะฮะรถจาก GA ในปัจจุบันที่ยังมีระฆังใช้งานได้นะฮะ วันนี้ก็จอดเงียบนะครับ พักผ่อน ตรงนู้นก็จะเป็น ฮิตาชิ 4509 นะครับ